สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Up to You พื้นที่แสดงความสามารถและไอเดียดีๆ เจ๋งๆ ของเพื่อนๆ ชาวมหาวิทยาลัย วันนี้นะคะ เกดจะพาเพื่อนๆ มาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆ มาพบกับสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นติดตามรอชมช่วงหน้านะคะ สักครู่เดียวค่ะ
I'll find a surprise in your mind. This is the way she will look.